มาในส่วนของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเราบ้างดีกว่าที่แถลงไปเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ได้พูดถึงกรณีที่กัมพูชาเขาพยายามกดดันให้ไทยยอมรับอินโดนีเซียเข้ามาสังเกตการณ์ในพื้นที่พิพาทนะคะ รวมถึงก็มีการพูดถึงว่าจะต้องมีการจับตาในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยว่าเชื่อว่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยพี่น้องนะคะ นายปันเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะ ก็ตั้งข้อสังเกตกรณีกัมพูชาที่ออกมาเปิดเผยผลการหารือระหว่างไทยกัมพูชาแล้วก็อินโดนีเซียระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ว่ามีข้อสรุปที่จะลงนามในร่าง TOR ทั้ง 3 ฝ่าย ว่าไม่มีข้อใดที่ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลย โดยเฉพาะข้อกำหนดที่ว่าต้องไม่มีทหารฝ่ายใดอยู่ในพื้นที่พิพาทด้วย ซึ่งก็เท่ากับว่ากัมพูชากับอินโดนีเซียเนี่ยต้องการบีบให้ไทยยอมรับการมีผู้สังเกตการเข้ามา โดยไม่มีหลักประกันว่าจะผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ด้วย แต่ก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่กัมพูชาแถลงเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ขณะเดียวกันก็เรียกร้องรัฐบาลออกมาทำหน้าที่ในการทวงแผ่นดินไทยกลับคืนมา และไม่ควรเอาแต่พูดไม่ว่าจะไม่มีการลงนามในร่าง TOR แต่อย่างใดด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็อาจารย์ปันเทพก็พูดถึงการรณรงค์โหวตโนด้วยนะคะ บอกว่าก็มีการตั้งป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยนะคะ ก็เป็นป้ายขนาดใหญ่เลย เป็นการเสียดสีทางการเมืองที่มีข้อความบอกว่า อย่าปล่อยสัตว์เข้าสู่สภาเข้าคูหากาโหวตโน แล้วก็เดี๋ยวจะมีการนำไปติดหลายจุดด้วยพี่น้องนะคะ ไม่ติดเฉพาะกรุงเทพนะ บอกว่าเดี๋ยวต่างจังหวัดเนี่ยก็จะนำป้ายแบบนี้เนี่ยไปติดด้วยเหมือนกันนะคะ ไปฟังเสียงอาจารย์ปันเทพพูดกันค่ะ
กัมพูชาและอินโดนีเซียมีเจตนาให้ไทยยอมรับ TOR ที่เชิญผู้สังเกตการจากอินโดนีเซียมาเสียก่อน ในชั้นที่ 1 และส่วนเรื่องการถอยทหารหรือไม่ปล่อยให้เป็นการประชุมในชั้น GBC หรือคณะกรรมาธิการชายแดนทั่วไประหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งก็ไม่มีความชัดเจนว่าจะตกลงกันได้หรือไม่ แต่กำหนด 10 วันถัดมาว่าชุดอินโดนีเซียทั้งชุดจะลงเต็มทีมลงพื้นที่ หลังจากที่เรายอมรับที่จะเดินหน้าตาม TOR เชิญผู้สังเกตการจากอินโดนีเซียเข้ามาในพื้นที่แล้ว นั่นก็หมายความว่าเราจะมีผู้สังเกตการเข้ามาโดยที่ไม่มีหลักประกันว่ากัมพูชาถอยออกจากแผ่นดินไทย นั่นหมายถึงว่ากัมพูชากำลังใช้เล่ห์เพทุบายทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ทหารไทยนั้นผลักดันกัมพูชาออกจากแผ่นดินไทย นั่นก็คือไทยต้องเสียดินแดนเป็นการถาวรต่อไปในอนาคตโดยที่เราไม่สามารถจะทวงคืนได้หากผลการเจรจานั้นกัมพูชาไม่ยินยอมนะครับนี่ก็จะเป็น คัดเอาเสียดสีทางการเมือง ซึ่งเราจะไม่ใช่ติดแค่หลังเวที UN เท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะติดในเมือง อาจจะหลายจังหวัด เพื่อให้ประชาชนได้คิดตามว่า เราจะปล่อยให้นักการเมืองพันนี้เนี่ยเข้าสู่สภาหรอกหรือ เพียงแค่ใส่สูทผูกเนคไท นะครับเข้าไปในสู่สภา แต่เนื้อแท้แล้วก็เป็นตัวแทนของความล้มเหลวของระบบการเมืองทั้งสิ้น